ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง RIDE TO SKY ช่องที่พาคุณบินทะยานสู่โลกของเครื่องบินรบที่ทรงพลังและน่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น หัวใจหลักของกองทัพอากาศทั่วโลกนั่นก็คือ F-16A Fighting Falcon Block 15 เครื่องบินขับไล่ที่ทั้งเร็วคล่องตัวและมากด้วยเทคโนโลยี F-16A เป็นรุ่นแรกของตระกูล F-16 ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของ Lockheed Martin จุดเด่นของ F-16 อยู่ที่ความสามารถในการบินที่คล่องแคล่ว น้ำหนักเบาและความเร็วสูงพร้อมทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลาย จนกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ใช้งานมากที่สุดในโลก สำหรับ Block 15 นั้นถือเป็นรุ่นอัปเกรดที่สำคัญที่สุดของ F-16A มีการปรับปรุงหลายด้านเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ หนึ่งในจุดที่เห็นได้ชัดคือการเปลี่ยนหางดิ่งแนวตั้งให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการบินรวมถึงมีระบบเรดาร์รุ่น APG 66 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ระยะไกลขึ้น และแม่นยำยิ่งขึ้น ไม่เพียงแค่นั้น Block 15 ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น AIM-9 Sidewinder หรือ AIM 120 AMRAAM รวมถึงสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือ GPS ได้อีกด้วยทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่เท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของเครื่องยนต์ F-16A Block 15 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW200 Turbofan ที่มีกำลังแรงดันมากกว่า 23,000 ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่าแมค 2 หรือประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถปีนเพดานบินได้อย่างรวดเร็ว เป็นข้อได้เปรียบในการเข้าสู่พื้นที่การรบและออกจากพื้นที่อย่างฉับพลัน หากมองไปยังห้องนักบิน F-16 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินยุคแรกที่ใช้ระบบ Fly-by-Wire อย่างเต็มรูปแบบซึ่งหมายถึงการควบคุมการบินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์แทนสายเคเบิลแบบดั้งเดิม ทำให้การควบคุมลื่นไหลแม่นยำและตอบสนองได้เร็วขึ้นพร้อมทั้งใช้จอแสดงผลแบบ HUD หรือ Head Up Display ช่วยให้นักบินสามารถรับข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากภายนอก F-16A Block 15 ยังได้รับความนิยมจากหลายประเทศทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยซึ่งจัดหาเข้าประจำการในฝูงบินของกองทัพอากาศไทยตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 โดยถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอากาศยานรบของประเทศ เพราะมันเข้ามาแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าที่ล้าสมัย พร้อมยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าไทยให้ทันสมัยขึ้น ไม่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้นประเทศอื่นๆ อย่างอิสราเอล ปากีสถาน อินโดนีเซีย และตุรกีก็เลือกใช้ F-16A Block 15 ด้วยเช่นกัน โดยแต่ละประเทศมักมีการปรับแต่งหรืออัปเกรดระบบต่างๆ ให้สอดคล้องกับภารกิจและความต้องการเฉพาะของตน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ F-16A Block 15 อยู่ยาวนานในสนามรบคือความสามารถในการบำรุงรักษาและอัปเกรด ด้วยโครงสร้างที่ทนทานและออกแบบให้สามารถเข้าถึงชิ้นส่วนภายในได้ง่าย ทำให้สามารถซ่อมบำรุงได้รวดเร็ว ลดเวลาที่เครื่องจะต้องจอดซ่อม และเพิ่มความพร้อมรบได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นฝึกบินที่ใช้ชื่อว่า F-16B ซึ่งมี 2 ที่นั่งใช้ฝึกนักบินใหม่และสามารถปรับใช้งานรบได้เช่นเดียวกับรุ่นปกติ ทำให้กองทัพหลายประเทศนิยมจัดหาคู่ไปพร้อมกับ F-16A เพื่อการฝึกและความยืดหยุ่นในการใช้งาน ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา F-16A Block 15 ได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือกำลังหลักของกองทัพอากาศทั่วโลก ทั้งในภารกิจคุ้มกันน่านฟ้า การรบกลางอากาศ การสนับสนุนภาคพื้นดิน และภารกิจลาดตระเวนด้วยต้นทุนที่คุ้มค่าสมรรถนะสูงและสามารถปรับตัวตามยุคสมัยได้เสมอ ในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมี F-16 รุ่นใหม่ๆ อย่างบล็อกเศษ 50/52 หรือแม้แต่ F-16V ที่ทันสมัยกว่าแต่ F-16A Block 15 ก็ยังคงอยู่ในประจำการหลายประเทศ โดยบางแห่งมีการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ เปลี่ยนเรดาร์และเพิ่มความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้ และนั่นคือเรื่องราวของ F-16A Fighting Falcon Block 15 เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับผู้ผลิตอย่าง General Dynamics และ Lockheed Martin เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความไว้วางใจของกองทัพอากาศทั่วโลก หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากรู้จักเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RIDE TO SKY เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอทุกสัปดาห์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ